น้องเด็กดีมานั่งนี่หน่อยครับผมน้องเด็กดีมานั่งนี่เลยครับ
อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนอีกครับครับอีก
นั่งนี่เดี๋ยวครับมานั่งกับพี่เร็วครับผม
อ้อนอีกอ้อน เขาแบบเหมือนแบบไม่มีกล้องอ่ะ
เวลาหลังกล้องเธออ้อนกันยังไงอะ
มานั่งกับพี่เร็วมานั่งกับ
<laughs> เด็กดีหรือเด็กดื้อ
ตอนนี้จะเป็นเด็กดื้อแล้วครับตอนแรกเป็นเด็กดีนะตอนนี้เป็นเด็กดื้อแล้ว
เรียกอีกทีหนึ่งเขามาแน่นอน
วายุครับมานั่งกับพี่ธนูแล้วครับผม
เอ้ย
เอ็นดูอะมามามาได้
ผมไปนั่งบ้างทีนี้เรียก
รอแบงค์โบ <laughs> เขาเอาคืน
ทีนี้เรียกผมบ้าง ทีนี้เรียกผมบ้าง
โอเคเรียกสิ ถ้าเขาไม่เรียกเธอจะจ่อยนะ คุณพี่แบบที่หนึ่งคือ
คุณพี่คุณพี่
คุณพี่แบบที่สอง
คุณพี่ค่ะ
อีกที่สาม
มานี่ เร็ว
อ้อนก่อนเดี๋ยวไปเอาครูทำไมทีผมตั้งหลายทีอย่างนี้ไม่แฟร์ดิ
เรียกคุณพี่ก่อนเร็ว
ไม่ได้เราเป็น
<laughs> อ๋อแล้วแต่นะ
เราต้องเสียสละสิเราเป็นพี่อ่ะ
โอ้ย
แล้วแต่นะ
ก็ได้ครับผม
มาเร็วเข้ามา
เราเป็นพี่ต้องเสียสละไม่ได้นะ
มาโลดมาแล้วโอเค
เรียกกลับมา
ใจง่ายเนอะ
เรียกกลับมาจริง